เอานี้ผมจะคอยดูนะว่าสื่อฉบับไหนเรื่องไหนคอลัมน์ไหนเขียนที่มันสร้างสรรค์บ้างแล้วถึงวันไหนก็ตามที่มันมีเหตุการณ์เสียหายต่อประเทศชาติไอ้คนที่เขียน ห่วยๆนะรับผิดชอบด้วย ผมก็จำเป็นต้องหงุดหงิดนะ เพราะไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูด ไร้สาระสิ้นดีเลยแต่ละเรื่อง นะ ทำไมเรื่อง ปฏิวัติรัฐประหารเขียนอยู่ได้มันก็เขียนไม่ทำไม ฮะ ใครจะปฏิวัติใครจะรัฐประหารใครสัญญาใครไม่สัญญาเขียนทำไมเราก็ไปให้ความสำคัญกับมันทำไม
ที่มีข่าว เรื่องการปฏิวัติอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ทางเรานะครับทางทหารก็ยังไม่ได้รับรายงานไม่ได้รับข้อมูลจาก ฝ่ายข่าวกรองของทหารและของทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะนั้นถ้าใครทราบก็กรุณาแจ้งให้ทางทหารทราบด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เมื่อกี้ค่ะที่เขาอ้างเรื่องหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ
ก็ผมบอกไงผมไม่ได้รับรายงานนี่ แล้วใครจะปฏิวัติเล่าใคร เล่ามีใครทหารที่ไหนจะปฏิวัติอีกแล้วที่ไหน
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่1
แล้วใครจะปฏิวัติเล่าใครเล่ามีใครทหารที่ไหนจะปฏิวัติอีกแล้วที่ไหน
2557 เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ